เท่โคตรอยากได้ทำไงอะทีเนี้ยเติมที่ไหนดีวะเนี่ยอยากรู้ใช่ไหมครับว่าเติมที่ไหนมีเว็บเติมหรือยังมีเว็บเติมหรือยังแล้วไม่มีเอาไปเลย <laughs> CODA Shop เว็บไซต์เติมเงินที่สามารถเติมเงินได้รวดเร็วทันใจมีเกมให้เลือกเติมหลากหลายทั้งเกม PC แล้วก็เกมมือถือแถมยังมีโปรโมชั่นเด็ดๆให้ทุกเดือนเติมง่ายไม่ต้องง้อบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตอีกด้วยใครไม่มีเว็บเติมเงินดีๆต้องจัดแล้วครับ CODA Shop ก็ต้องสวัสดีกับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมตั้นTHIS TANK คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมแค่จะพาเข้ามาดูบรรยากาศของเกมซีซั่น2นั่นเองว่ามีอะไรอัปเดตไปบ้างนะครับผมมี skin อะไรสวยๆมาบ้างอันไหนที่น่าเสียตังค์บ้างนะทุกคนมาเข้ามาที่หน้าแรกเลยนะครับตอนเข้าเกมมาก็จะเจอโหมด rank นี่ทุกคนที่ผมเคยบอกไปในคลิปข้อมูลนะว่าจะมี rank มาโอ้ผมอยากเล่นว่ะยังล็อกอยู่เลยยังล็อกอยู่เลยเว้ยรู้สึกอยากซื้อตัวเต็มขึ้นมาเลย <laughs> เอางี้ดีกว่าถ้าสมมติคลิปนี้นะครับผมถึง 5,000 วิวนะภายใน 7 วันผมจะทำการซื้อตัวเต็มเลยนะครับผมยอมกินมาม่าเลยแล้วกัน <laughs> โอเคถือว่าเป็นพันธสัญญาช่วยดูกันให้ถึง 5,000 ด้วยนะครับผมอยากซื้อ <laughs> มาส่วนต่อไปนะทุกคนผมขอข้าม DMZ ไปก่อนดีกว่าขอไปดูโหมดใหม่ของเกมนี้ก่อนดีกว่านะครับผมคือ Resurgence นั่นเองนะครับผมคือโหมดที่เราสามารถตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดได้นะถ้าพวกเรายังไม่ตายทั้งหมด 4 คนนะทุกคนนี่นะครับผมมีแบบเดียวนะมีแบบเล่น 4 คนอย่างเดียวเท่านั้นไปโซโล่ไม่ได้นะทุกคนผมแอบไปเล่นมาแล้วเกมนี้บอกเลยว่าโคตรมันโคตรสนุกนะฮะเดี๋ยวผมจะตัดลงในคลิปถัดไปนะครับผมที่ผมไปเล่นมาดู DMZ ดีกว่าว่ามีอันไหนมาบ้างนะทุกคนอุ้ยทำไมจมูกเบี้ยวสำหรับตัวละครผม <laughs> มานี่นะครับผมที่เขาบอกว่าให้เลือก location นะทุกคน location ที่มาใหม่ก็คืออาชิกะ Island นะครับผมตอนแรกเนี่ยที่ผมอ่านในโน้ตใช่ป่ะผมบอกว่ามันต้องมีบัตรก่อนถึงจะเข้าได้แต่ว่าผมน่าจะอ่านผิดนะทุกคนมันไม่ต้องมีบัตรก็เข้าได้เลยเว้ยสามารถเข้าเล่นได้เลยปกติไม่ต้องมีบัตรและใน location ใหม่นี้ก็มี weapon case นั่นทุกคนเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปตอนลงไปเอา weapon case ดีกว่านะทุกคนถ้าไม่อยากพลาดคลิปนั้นก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องผมไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเดี๋ยวผมขอเข้ามาดูในส่วนของ camo หน่อยนะทุกคนผมอยากรู้ว่า camo มันเปลี่ยนยังไงไปบ้างนะฮะเพราะว่าจากที่ผมอ่านในโน้ตมาเขาบอกว่าจะปรับเรื่อง camo ให้มันใช้ง่ายขึ้นนะโอ้นี่ทุกคนเห็นไหมเป็นสัดเป็นส่วนเป็นล็อกเราสามารถใช้สไตล์ไหนก็ได้แล้วก็เลือกได้เลยนะครับคอลเลคชันนี้มีกี่ชิ้นมีกี่ชิ้นมีกี่ชิ้นนะโอ้ใช้ง่ายใช้ง่ายสามารถหาได้ง่ายเลยไม่ต้องไปนั่งเลื่อนโอ้โหยาวไกลโอเคถือว่าทำมาดีนะครับอันนี้แล้วก็นี่ทุกคนมีอีเวนต์ด้วยนะครับ Path of the Ronin นะครับผมชื่ออย่างเท่ดูมันก็จะมีภารกิจให้เราทำนะครับมีทั้งหมด 7 อันนะในการทำภารกิจให้สำเร็จแล้วเราก็จะได้ crossbow มาใช้นะโอ้เป็นอะไรที่อยากทำมากอยากทำให้เสร็จเร็วๆอยากใช้ crossbow มากๆเลยนะครับภารกิจนี้ก็จะมีการทำ2แบบนะครับผมสำหรับคนที่มีตัวเต็มเนี่ยเราสามารถทำภารกิจในนี้ได้นะครับของ multiplayer นะถ้าสำหรับใครไม่มีตัวเต็มนะเราก็สามารถทำของ Warzone ได้นะครับผมนี่ผมปลดมาเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยแบบว่าเร็วเร็วมากตอนนี้กำลังรออันที่4 5 6 7 อยู่นะอยากให้รีบมาแล้วอยากจะรีบทำเอา crossbow มาเล่นแต่ว่าอยากเล่นมากมาดูกันที่ Battle Pass นะทุกคนโอ้โหดูของละลานตามากแบบว่าแต่ละอันดึงดูดสายตาผมสุดๆมาดูที่ B0 กันก่อนเลยดีกว่านี่ที่ B0 นะทุกคนเราจะได้เป็นตัวละครโลนินนั่นเองนะพี่แว่นแดงโอ้โห skin เขาสวยนะมีรอยสักตรงนี้เนาะเท่สุดๆแล้วก็ไม่ได้มีแค่ตัวละครนะผมจะมี skin ปืนด้วยนี่ MC โอ้โห สวยจัดแม็กนี่แดงได้ใจจริงๆมีสัญลักษณ์ซากุระด้วยโอ้สวยจัดแล้วมีอีกปืนด้วยนะทุกคนอันนี้เป็นปืนอะไร SO14 เริ่มไล่มาตั้งแต่ B1 เลยแล้วกันทุกคนเดี๋ยวผมจะดูแค่อันที่ผมสนใจเท่านั้นนะที่แบบว่าอันไหนสวยนะทุกคนผมจะดูที่ skin ก่อนเลยโอ้โห skin ลันแมนอยากได้อ่ะสวยมากดูข้างในทุกคนกระสุนมันสีแดงด้วยนะดูดิโอ้ไกลสีทองเท่จัดไปที่ B2 ต่อเลยอยากเห็น skin นะครับผมโอ้โห พี่แน่นเท่ว่ะเท่เกินเบอร์ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเฉยๆนะเว้ยกับ skin นี้แต่ว่ารู้สึกว่าพอเข้ามาเห็นแล้วโอ้โหสวยมากสวยจัดต่อไปไปที่ B4 ก่อนดีกว่านะครับทุกคน B4 นะโอ้โหเป็นปืนใหม่ที่ผมเคยบอกไว้ในข้อมูลนั่นเองถ้าใครไม่เคยรู้ก็บอกตอนนี้แหละว่ามันเป็น shotgun ลวนนะครับผม KV Broadside นะน่าใช้สุดๆผมไปลองใช้มาแล้วแรงด้วยไม่ใช่เบาๆโคตรแรงผมบอกเลยระยะประชิดนี่ไม่น่ารอดถ้าเข้าใกล้ได้ต่อไปนี่มันดึงดูดตาผมมากเลยตัวนี้โอ้โหสวยจัดอย่างสวยแบบอย่างกับ assassin ใส่ hood ลายพรางนะเท่เกินเท่เกินไปไหมต่อไปเป็น skin ปืนนะทุกคนเป็นของราว MG เป็นสีขาวตัดกับแดงโอ้สีสันสวยสดอีกแล้วแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะปืนนี้แต่สวยแต่สวยทุกคนต่อไปเป็นพี่บึกโอ้โหพี่เกเขาดูสมบึกสมบันนะตัวอย่างบึกเลยเท่ๆนะครับเท่ๆตัวนี้เท่ใช้ได้เลยต่อไปเป็นปืนอันนี้เป็นปืน SAB 50ทำไมมันสั้นจู่ๆอันนี้มันเป็น marksman ไม่เหรอทำไมมันสั้นขนาดนี้แต่ว่าโอ้โหไอ้นี่สวยมากเลยไอ้ suppressor เอาไปแต่งปืนน่าจะสวยมากสวยทุกอันเลยผมพูดตั้งแต่พูดมาได้สวยหมดเลยต่อไปผมขอดูมีดก่อนดีกว่าเป็นสิ่งที่ผมอยากได้มากอยากได้สุดๆเลยก็คือมีดนี่แหละเท่จัดดูการ reflect กับแสงไฟโอ้โหถ้าได้เอาไปเล่นในเกมเนี่ยสุดยอดจริงๆมีดนี้เป็นมีดฟรีนะทุกคนถ้าสมมติใครปลดมาก็ได้ทุกคนนะครับไม่ใช่แค่คนที่ซื้อ Battle Pass อย่างเดียวไหนๆก็มาทางมีดแล้วผมขอไปดูคนนี้ก่อนโอ้โห ชุดพี่แกเขาเหมือนนินจาเลยนะไม่เชิงนินจาตรงตัวเกาะเสื้อเกาะไม่เหมือนเสื้อเกาะซามูไรเลยแต่ว่าไม่ใช่ซามูไรแบบซามูไรยุคเก่าเป็นเสื้อเกาะแต่ว่ารูปทรงคล้ายซามูไรเท่ดีนะทุกคน B19 อ๋อนี่เป็นปืนใหม่นะทุกคน skin อย่างสวยอันนี้ให้ skin มาด้วยสีขาวตัดกับแดง metallic นะทุกคนโอ้สวยเหมือนกันเหมือนกับราว MG เลยเฮ้ยอะไรอ่ะนี่รถเหรอ โอ้โห รถแม่งแกะสลักมาเลยเหรอปกติผมไม่ค่อยได้เล่นรถด้วยดิแต่ว่าก็สวยนะทุกคนถ้ามีเก็บไว้ก็ว้าวกูด B20 นะทุกคนโอ้โห พี่บึกของเราบึกมากตัวพี่แกเขาบึกเลยแบบใหญ่เบิ้มเลยนะเนี่ย B14 เป็น shotgun ใหม่นะทุกคนแต่เป็น skin มาให้นะโอ้โห สวยจัดเลย B15 โอ้อันนี้ดูพื้นๆแต่ว่าก็มีความเท่อยู่นี่อะไรเนี่ยครีมตัดลวดเด้อโอ้พี่แกเขาดูเป็นสายเทคนิคอยู่นะนี่ B11 อ๋อเป็นปืนใหม่นั่นเองนะทุกคน iOS Hemlock นั่นเอง B10 มีนี่เกาะข้างเหมือนซามูไรเลยฮะสวยๆทุกคนอันนี้ออกแนวสีชมพูนะของคนนี้มีอันไหนอีกไหมวะไม่งั้นผมจะไปดูอันสุดท้ายแล้วโอ้ยนี่ไงของพี่ B3 พี่แกเขาพลางซะผมมองไม่เห็นเลยโอ้โหทำไมกระเป๋าพี่แกเขาใหญ่จังเนี่ยสายพลางนะทุกคนมีมุ้งกันยุงด้วย <laughs> มาแล้วถึงไฮไลท์ของเรานะครับผมคืออันสุดท้าย tier สุดท้ายในการปลดนั่นเองนะครับโอ้โหเราก็จะได้ skin ของโรนินนะชื่อ skin ว่า The Perk เหรอใช่ไหมโอ้โหสวยจัดเลยทุกคนดูดิตรงรอยสักพี่แกเขาเรืองแสงนะทุกคนดูดิโอ้โหเท่จัดแล้วชุดเอยอะไรเอยนะเหมาะกับนินจาสุดๆปืนอะไรอ่ะอ๋ออันนี้ skin ปืนใหม่ด้วยโอ้โหสีเหลืองเรืองรองอุ้ยมังกรนี่เขาขยับได้ด้วยเนี่ยแบบเรืองแสงเป็นระยะระยะโอ้สวยจัดอย่างเท่โคตรอยากได้ทำไงอะทีเนี้ยเติมที่ไหนดีวะเนี่ยอยากรู้ใช่ไหมครับว่าเติมที่ไหนมีเว็บเติมหรือยังมีเว็บเติมหรือยังแล้วไม่มีเอาไปเลย CODA Shop เว็บไซต์เติมเงินพอก่อน tie-in เยอะเกินไปแล้ว ผมจะพาไปดูในส่วนของ bundle ที่เข้ามาแล้วนะทุกคนนี่ bundle ที่ผมบอกว่าผมจะซื้อนะครับนี่ผมบอกเลยว่าน่าจะโดนอันนี้น่าจะเสียตังค์แน่ๆทุกคน <laughs> สวยจัดเลยทุกคนดูดินี่เขามีปืนให้ด้วยมีปืน2กระบอกนะทุกคนแถมมีอันนี้ด้วยนะกระสุนนะทุกคนกระสุนจะเป็นแสงนะมี Dead Effect ด้วยหรอเป็น bundle แรกเลยที่มี Dead Effect อ่ะผมว่าน่าจะใช่นะเก็บไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมมาซื้อตอนคลิปหน้าดีกว่านะครับผมที่ผมจะเล่นถ้าอยากดูก็ตามนั้นแหละกดติดตามไว้ด้วยเด้อสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับคลิปนี้ไปแล้ววู้ฮู้อย่างสวยสวยจัดสวยเกิน